ทุกคนจากรถไฟขอนแก่นก็จะเจอตรงนี้เดินมาใช่ไหมเป็นวัดพุทธารามใช่ไหมครับก็เดินมาประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยฮะเดินไปเพื่อจะไปเช็คอินที่โรงแรมพรสามทุกคนขอนแก่นนะตามรอยมานะครับว่าหาง่ายไหมนะครับนี่ฮะบรรยากาศตรงเรียบใกล้ๆกับทางรถไฟขอนแก่นเลยทุกคนถ้าไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นมิตรภาพคู่ขนานกันก็เป็นตลาดต้นตาลเมื่อกี้นี่เองเราเลี้ยวเข้ามาทุกคน ถ้าเลยไปตลาดต้นตาลเราก็สามารถเข้าอีกทางหนึ่งได้ใช่ไหมเขาบอกแต่เราเข้ามาทางเอ่อ ซอยตรงนี้หามาเจอวัดพุทธ แล้วก็เดินเรียบถนนตามนี้ไปเลย พูดง่ายๆคือเป็นถนนรถไฟอ่ะทุกคนถ้าเกิดเราออกอีกทางหนึ่งใช่ไหมออกจากรถไฟเลี้ยวซ้ายท่านก็จะไปเอ่อ ศาลหลักเมืองแล้วก็เซ็นทรัล นะครับ แต่ถ้ามาทางนี้ก็เป็นถนนรถไฟเลยทุกคนก็จะเจอเดินไปเรื่อยๆหนึ่งกิโล เขาบอกเขาจะเจอโรงแรมพรสามทุกคน อุ้ยตรงนี้มีถนนวีรวรรณ นึกถึงอำนวยวีรวรรณใช่ไหมเขาเป็นคนขอนแก่นนี่อำนวยวีรวรรณพ่อของเอ็กแซกอ่ะพ่อของถกลเกียรติวีรวรรณอ่ะทุกคน เราเดินเดินไปก็จะเจอ เส้นทางนะครับสนามกีฬานั่นเอง ใช่ไหม ตลาดตลาดต้นตาลก็เขาจะมีป้ายบอกว่าเดินตรงไปก็แสดงว่าเลี้ยวเข้าตรงนี้ตัดมาเจอสนามกีฬาได้ นะครับสนามกีฬาของขอนแก่น ในตัวเมือง นี่ก็จะเป็นสำนักงานส่งเสริมขอนแก่น Provincial Office of Learning Encouragement ทุกคน อ่านี่มีร้านขายกางเกงมือสองอุ้ยกางเกงสวยๆเนาะเออเราค่อยมาดูก็ดีทุกคนเป็นห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรตินะฮะ ของเอ่อสมเด็จพระเทพซ้ายมือเลยทุกคน อ๋อบึงแก่นนคร นะครับก็ไม่ไกลจากโรงแรมพรสามแล้วก็สนามกีฬากลางเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยนะครับ อุ้ยทุกคนนี่ศูนย์เรียนรู้อย่างยั่งยืน Sustainable Learning Center ก็จะเป็นนั้นจะเป็นไดโนเสาร์ทุกคนเข้าไปดูไดโนเสาร์ไหม นี่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพจังหวัดขอนแก่นนี่ห้องสมุดอ๋อ มีที่ชาร์จแบตให้เราไหมเนี่ยแบตจะหมดแล้ว สวยมากอาคารภูผาม่านทุกคน นี่อาคารภูผาม่านตรงกับอุทยานแห่งชาติภูผาม่านเนาะ นะจังหวัดขอนแก่นนู้นไปดูไดโนเสาร์กันพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณสูตรรวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกโลกเลยทุกคนนี้ คำขวัญประจำจังหวัดขอนแก่นยาวเฟื้อจำยากที่สุดในสามโลกเหมือนกันนี่จะเป็นไดโนพาร์คทุกคนกศนขอนแก่น นี่ค่ะ นี่สมเด็จพระเทพ ทรงปลูกใช่ไหม ปลูกต้นราชพฤกษ์ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนี้เลยห้อยยาวๆเนี่ยถ้าเป็นดอกจะเป็นสีเหลือง แต่ถ้าต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นกัลปพฤกษ์ นี่เป็น Co-Learning Space ขอนแก่นทุกคน นี่ค่ะพระองค์ท่านทรงมาปลูกวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะต้นนี้ นี่ไดโนเสาร์ทุกคน โอ้ต้นนี้สวยมาก นะครับสวยทุกคน รถมากจังหวัดขอนแก่นนี่คือสุดยอดมากเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งเอ่ออีสานเหนืออีสานใต้เนาะ เพราะว่าต้องผ่านโคราชมาก่อนจะถึงขอนแก่นแล้วก็พอเลยขอนแก่นไปก็จะเป็นอุดรหนองคายอุบลถือว่าขอนแก่นนี้เป็นใจกลางหัวใจสำคัญเลยนะจังหวัดนะครับ และจำคำขวัญประจำจังหวัดจะจำยังไงได้ข้างหลังยาวมากนะโดยเฉพาะประโยควรรคสุดท้ายสุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกอะจำยากสมรักคำสิงห์ไงทุกคน สวยไหมอันนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางทุกคน พระธาตุขามแก่นอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน สวยไหมครับ นะครับนี่ คือไดโนเสาร์ที่เมืองอำเภอภูเวียงของขอนแก่นจะเป็นพันธุ์ซิลินทอนเน่ทุกคนอันนี้น่านั่งเนาะไปเดี๋ยวแบตจะหมดซะก่อนถ้ามันตัดไปยังไม่ถึงโรงแรมอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าอีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็จะถึงแล้วทุกคนครับ ไว้ทุกคนเจอร้านแกงคั่วปักใต้อีกแล้วทำไมชีวิตเราต้องเจอร้านแกงใต้เรามักจะแบบถ่ายร้านแกงใต้มาบอกให้โลกรู้อยู่เสมอไปจังหวัดไหนจะหาแต่ร้านแกงใต้ร้านข้าวซอยทุกคนนี่ฮะเราจะต้องมารีวิวให้ได้เดี๋ยวต้องมาบอกต่อว่าอร่อยเพียงใดนะครับหาวันก่อน ไว้มีสองร้านติดกันเลยอ่ะทุกคน โอ้ยมีตุกตุกไทยแลนด์ด้วยทุกคน อ๋อนี่ไงโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยทุกคน ตรงนี้เองแล้วก็บึงแก่นนครก็ไม่ไกลและสิโรงแรมนพพรสามโรงแรมพรสามก็อยู่แถวๆนี้เอง เมื่อกี้เราเห็นร้านข้าวซอยด้วยนะ หนุ่มเหนือข้าวซอยทำไมเราได้เจอแบบร้านเด็ดๆทั้งนั้นเดี๋ยวต้องมา พิสูจน์แซ่บกันทุกคน นี่มีอีสานด้วยเห็นไหม สี่ภาคเลยที่นี่ โอ้ยรถไฟรางคู่เห็นไหมนั่งจากกรุงเทพมาก็จะ